ไปก่อนเลยเจ้าคุกก่อนจะมาเดี๋ยวขอนั่งตีเลยนะครับนั่งตีชิวๆยังไงพอหรือยังแค่นี้ต่อยแสงยังไม่จบไม่สิ้นกับไป stunner สักทีเดี๋ยววันนี้เรามาตีกันต่อผมส่ง stunner เข้า ID เพื่อนอีกแล้ววันนี้ผมมีโอกาสได้กลับมา ตีบวกอีกแล้วครับเพราะว่ามันมีกิจกรรมตีบวกครับทุกคนไอกิจกรรมตีบวก 5% เนี่ยทำผมเจ็บมาหลายรอบแล้วครับและรอบนี้ผมบอกแล้วว่าผมมาแก้แค้นรอบก่อนที่ผมตีไม่ติดโดนไป 20,000 กว่าบาทสำหรับ stunner เทีย C โอ้โหแม่งคือแบบว่ากิจกรรมที่ว่าทำให้เราต้องเจ็บปวดรวดร้าวครับวันนี้เรามีโอลิทั้งหมด 18 เม็ดเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า 8 9 10 เนี่ยมันจะง่ายเหมือนที่เราเคยตีรอบนั้นหรือเปล่าแบบ tier D นะฮะอ่ะเดี๋ยวขอแบบว่าลูดสลูดตูดให้มันแบบดังๆลั่นๆเลยนะเดี๋ยวขอดูดิว่า ตอนนี้เนี่ยได้ยินเสียงหรือยังโอเคเสียงเข้าทุกอย่างปกตินะฮะ ไประหว่างนี้ผมแอบตีไปก่อนทีเผลอครับ แม่งเอาตั้งแต่1เลยเหรอเม็ดแรกก็โดนไปแล้วฮะคือเปิด อันนี้ผมเปิดงานไปแล้ว1เม็ด
โอ้
เปิดงานไป1เม็ดแตกละเอ้ยเปิดงานเมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง18 เม็ดลูกพ่ออย่าดื้ออย่าซนตอนนี้เนี่ยผมต้องส่ง stunner รูมาซ่อมก่อนครับเพราะว่าเป็น ID เพื่อนซ่อมทีหนึ่ง stunner ถ้าเราไม่เจาะเองซื้อมาจากตลาดก็อันละ6ออนครับ1ออนก็1 USDT โอเค ผมก็เปิดเพลงคงโฮได้ไหม Apologize ต้องการเจอเดี๋ยวขอเปิดก่อนอันนี้ยังไม่ได้เปิดดีร้องเฉยๆ เอินมา ไปก่อนเลยเจ้าคุกก่อนจะมา ไอ้เฮียเมื่อกี้ผมกดรีธรรมดาเหรอ
ใช่
ใช่
ดูเรื่องเลยพอดีเพลงมันขึ้นเลยไงไปแกเอาใหม่ครับกลับมา reset ก่อนเดี๋ยวรอเพื่อนผมส่งมาก่อนดูท่าการผจญภัยรอบนี้จะนานครับผมก็เลยเอาตังตัวผมเนี่ยมาเดลครับเตรียมค่าซ่อมมาเรียบร้อยเลย 10M อยู่กันยาวๆแน่นอนรอบนี้ กลับมาก่อนลูก บะบะ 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 โบะโบะ หายไปแล้ว อย่าดื้ออย่าซนลูก อันนี้ดื้อแล้วนะ เดี๋ยวพ่อพาไปเซเว่นนะอย่าดื้อ เดี๋ยวขอบัฟก่อน อย่าดื้ออย่าซนลูกพ่อขอ2คลิกไปง่ายๆ บะบะ
เอ้ย
อีกทีนึง
เอ้ย
เฮ้ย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 ยังไงพอหรือยังแค่นี้ต่อยแสงยัง
มันต้องสิโพลี่ยังเหลือเยอะ
โอเค ลูกพ่อไปจบไปพ่อโอ้โห ไม่จบให้พ่อวะลูกเอ้ย ตอนนี้โอลิเทพเหลือ9แล้วนะเผื่อไม่รู้
ใช้แค่2เอง
ถูกต้องเลยใช้แค่2ที เรากด slash ติดนั่งรอแบบชิวๆเลยครับผมไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องใจร้อนนะครับใจร้อนนอนวัดนะตอนนี้ก็นั่งรอไปก่อนครับไม่ใช่นะครับรอ stunner ครับไปซื้อมาก่อนจัดไปอีก6ไอออนค่าซ่อมอาฮะเดี๋ยวขอนั่งตีเลยนะครับชิวๆนะเดี๋ยวขอให้ดูหน้าก่อนนั่งตีชิวๆนะครับผมอยู่ที่ริมหาด โอเคนะครับไป9แล้วก็10ไปเบาๆอย่าเสียงดังฝุ่นเบาๆเบาๆอย่าเสียงดัง
อุ้ย โอ้ย
ติดแล้วเว้ย
โอ้
2 เมตร ติดแล้วเว้ยลืมเปิดเพลงลุงโฮอีกเฮียลุกไงวะโอเคโอ้เพื่อบอสแลบเว้ยไปออฟตัวกันต่อไป แม่งลุงคุยกันง่ายถ้าคุยกันตั้งแต่รอบแรกก็จบไปแล้วลุงแม่งสถานีต่อไปก็คือว่าผมจะต้องไปออฟให้ได้ครับเพราะว่า TRC เนี่ยมันจะออฟได้ทั้งหมด3ช่องนะฮะอย่างที่ผมบอกไปต้องไปรีลุง อันนี้ก็ลุงคุยกันได้เนี่ยแบบทีเดียวเลย
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยเกือบแล้วเกือบ
เฮ้ย
เออ
ดีแล้วเป้าหมายในการรีรอบนี้เนี่ยผมไม่เอาบอสขนาดใหญ่และผมเอาเป็นขนาดกลางครับเพราะเราจะไปต่อยแลบกันต้องหาไปโจมตีขนาดกลางหรือตีมนุษย์โอ้โหมีบรรยากาศแบบตอนนี้คือเราฟินๆแล้วทุกคน
โอ้
เนี่ยมันต้องเป็นอันเนี้ยมันต้องเป็นมนุษย์
เป็นกลางได้บางตัวมันไม่ใช่มนุษย์
หมายถึงบอสแลบอะนะ
อืม
ใช่บางตัวเป็น Demon
นี่ไงกลางแบบนี้แหละเกือบแล้ว
Attack กลางไป
สาธุได้เลยจัดไป
กลาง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 ไง
คือไม่ต่อยตื่นแล้วกลางคงกลางขา
อืม
ลบเยอะไปหน่อยข้างล่างโอ้โหอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยไอ้
ครับ เนี่ยเฮ้ย
ยังไม่ดี โหเนี่ยถ้าเป็น
เออ
อันนี้เป็นไงกลาง6 attack 5
มันต้องได้ใช้3ช่องอ่ะมันเป็นเทียร์ซีอ่ะ
น่าได้คุยกันยาวนะกลางกึ่ง attack บอส
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหไม่
ถ้าไม่ลบนี่เอาแล้วนะ17นี่ถือว่าเยอะอยู่นะ
แบบขึ้นมาเป็นอะไรก็ได้หลอนๆแล้วไม่ลบอ่ะตีทิ้งไหม ของดีๆมันกำลังจะมาเขย่าเฟื่องเขย่าเขย่า นี่เมืองนี้เขาว่ากันว่าใครมาแล้วก็คือกลับมาต้องกลับมาซ้ำอ่ะ
นะดีมาก
มันออฟไม่ติดไงกลับมาซ้ำย้ายมาที่อาบาต้ากันดีกว่าครับพอนเทล่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยขลังเลยครับผมว่าออฟที่เนี่ยน่าจะของดีครับไม่รู้ตีจริงหรือเปล่าเขาว่ากันที่นี่ของดี
กลับมากระทืบลุงเหรอ
เฮ้ยโอ้โห
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ
ยังเหลือเยอะ
เฮ้เหลือเยอะ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เกือบไปนะ
เฮีย
ว่า66กลางนะได้เลย
เออ
อุ้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้โห นี่แม่งมาให้แบบลบทุกเฮ้ย
เฮ้ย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 
มึง
โอ้โหไอ้เหี้ยมันเป็น-6เฮ้ยลุงที่นี่ดูของดีเยอะนะ
อะไรเนี่ยอุ้ย
บอสกลางโอ้โห
กลาง
เนี่ย
โอ้โห
เหี้ยแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวกูอ่านแป๊บนึงนะ
<chuckles>
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
บอสเล็ก
บอส 10
โอ้
กลางไม่ได้
ลบกลาง
กลางหก
เฮีย
กลางหก
นิดเดียวถ้ามึงสลับอันเนี้ยพี่ได้ใช้เลย
ไม่แล้ว
จะมาแล้วอ่ะจะมาแล้ว
จะมาแล้วมันจะอั้นมันจะอุดแล้ว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเว้ย
มันอ้าแล้ว
กลาง โอ้เฮ้ยอันนี้ได้ไหม
ได้ได้ไม่ได้นะ
ได้ไหมขนาดใหญ่
ได้นะมนุษย์ใหญ่
ใหญ่
มัน
ได้นะ
มีบอสมันเป็นขนาดกลางก็ลบแต่ว่าไม่มีออฟเสียไงอันเนี้ยเอาไงอันนี้คิดว่า
ผมว่าได้ว่ะได้เลย
10% น่ะ
เมื่อกี้มันมนุษย์10แล้วอ่ะ
มนุษย์10ไม่มีออฟเสีย ส่งกลับบ้านก็มนุษย์ขี้แตกอ่ะที่แค่นั้นแหละใจปิ้นอ่ะตอนนี้ก็โอนสตันเนอร์กลับมาตัวผมเลยเราไปลองรีวิวกันดูว่าเป็นยังไงกันบ้างอุ้ยบวก10เราไป test ดูว่าความแรงเป็นยังไงนะฮะตอนนี้เนี่ยที่เราเล็งกันไปคือว่าเราจะไปเล็งพวกบอสแลบครับนี่ครับมาถึงก็มาหาเสากันเลยครับมาเดี๋ยวลองดูต่อยกันว่าจะแรงสักไหน buff เต็มครับแล้วก็ปั๊ม mana ให้ full แล้วก็แม็กดับเบิลหนึ่งทีแล้วก็ไปที่เสาลมแป้ง นี่ไง3.2 ล้าน เพิ่มอีก200,000อ่ะเฮียไม่เล็กอ่ะไม่เล็ก motherfucker ทีนี้บอสใน RL ก็เตรียมหลบเลยครับถ้าไม่หลบก็เตรียมหน้ายู่ได้เลยนะครับเดี๋ยวลองต่อยดูที่เสาขนาดกลางได้ไปเท่าไหร่แป้ง2.5 ล้านจัดไปตึงๆ